ว่าผมเจอกระสือผมก็เลยจัดการ วันนี้ต้องยกซิกแพคสักหน่อย อายุอายุอายุ น้ำหนักฉันนะ ไปเยอะเหมือนกันแล้วเนี่ยว่าฉันกินลาบหมูหวัดดีเจ้าโบเอ้ยหวัดดีเจ้าโบเอ้ยเอ้ย หวัดดีเจ้า เจ้าชาโค วันครับ ให้เธออยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปซื้อของก่อน รออยู่นี่เนาะครับ แง่ แง่เนี่ยโอ้ยเอ้ย ฉันเนี่ยนะ ขับรถไม่ค่อยได้เลย อ้าว แล้วเสียงอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรบ้าง
คนในเมืองนี้รู้เข้านะว่าฉันเป็นกระสือ
เอานี่ด้วยเอานี่ด้วยโอ้โห โอ้โหมีแต่ของน่าอร่อย เอาที่ไหนเนี่ย ทั้งหมด ยี่สิบบาทค่ะได้ครับได้ ครับ โอ้โหขนมขนมโดนัทนี่มันอร่อยจริงๆเลยอันต้อง ต้องไปอร่อยแน่ๆ
ซื้อมา
เสียงกรี๊ดไหนวะเนี่ยโอ้โห
แม่อะไรดี แม่
เสียงกรี๊ดอะไรอ่ะคน คนข้างบ้านเขาจะหลับจะนอนเนี่ยมากรี๊ดอะไรกันนักหนาเนี่ย โอ้โหเขากรี๊ดอะไรกันนักหนาโอ้โหขนมนี้อร่อยมากเลยฉันได้เวลาหาเหยื่อแล้ว โอ้ อยากกินไส้ งู แถวนี้มีกลิ่นนะเนี่ย นั่นไง เหยื่อมาแล้ว ฮะกระสือเหรอ มานี่น้อยบางอาจมา แบบนี้ได้ไง ง่ำโอ้ยเจ็บนะเว้ยน้อยเจ้ากระสือชั่วร้ายท่านยิงก่อนนะเอาท่านยิงเสร็จแล้วถ้าเธอมากัดหมาฉันเธอต้องโดนนี่มาเลยนะนี่แน่โอ้ยฉันเจ็บแล้ว นี่ไหนเจ้ากระสืออ้า
จะออกไปอาละวาดไปฆ่า
ฮ่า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  เป็นไงบ้างทุกคนสนุกกันหรือเปล่า กาลาโท คิวตี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ โอ้ฉันยอมแล้วฉันจะไม่กินหมาแกแล้วฮ่าฮ่าฮ่า